ถ้าใครรู้สึกเหนื่อยท้อแท้ในตอนนี้ อยากให้ลองเอาสิ่งที่พี่จะแนะนำลองไปใช้ดู พี่ไม่อยากให้ท้อแท้แล้วก็ไม่อยากให้หมดหวังกับชีวิตหนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนที่กำลังท้อแท้รักตัวเองแล้วก็ชื่นชมตัวเอง บางคนเนี่ยใครพูดอะไรก็คือเก็บไปคิดนอนไม่หลับ อย่าให้คำพูดของใครเนี่ยมาทำให้เรารู้สึกแย่ อยากให้ชื่นชมกับสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็สิ่งที่ตัวเองเป็น 2ควรที่จะรู้จักให้รางวัลตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเอง 3 เราท้อได้เราเหนื่อยได้เราก็พักได้ ให้เวลากับตัวเองที่จะท้อแท้ ให้เวลาเหนื่อยกับตัวเอง ให้เวลาเสียใจกับตัวเอง เหนื่อยได้ท้อได้พักได้แต่อย่าลืมนะคะ หลังจากที่พักผ่อนเสร็จเราจะต้อง ไปต่อ ทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมา อาจจะเป็นการเขาเรียกว่าชาร์จแบตหลังจากชาร์จแบตเสร็จแบตเต็มเราก็มีพลังที่จะเดินต่อ ข้อ4นะคะสำหรับพี่เนี่ยเวลาที่เราท้อเวลาที่เราหมดพลัง เราต้องนึกถึงคนที่ลำบากกว่าเรา วันนี้ถ้าเรายังมีบ้าน เรายังมีรถ เรายังมีชีวิต เรายังมีเงินกินข้าว ต้องรู้ว่าเรายังมีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่นๆอีกตั้งมากมายค่ะ บางคนไม่มีแขนไม่มีขาเขายังสู้เลย ข้อ 5 ปัญหาต่างๆ ให้คิดว่ามันทำให้ชีวิตเราเข้มแข็งมากขึ้นสำหรับพี่นะคะ พี่จะคิดว่าปัญหาต่างๆเนี่ยเป็นแค่บททดสอบของชีวิต แล้วก็จะทำให้ชีวิตเราแข็งแรงขึ้น เข้มแข็งขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่เราผ่านบททดสอบเหล่านี้เราจะเป็นคนที่สุดยอดเติบโตแล้วก็เข้มแข็งขึ้น คืออยากให้ทุกคนคิดว่าชีวิตเรามันก็เหมือนบทละคร มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าช่วงชีวิตเนี้ยมันจะมีปัญหานี้ผ่านเข้ามา เวลาเราเรียนหนังสือเราจะมีปัญหานี้ เวลาที่เราโตขึ้นมา เวลาที่เรามีแฟนมีความรัก มันก็จะมีอีกปัญหาหนึ่ง เวลาที่เรามีครอบครัวก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยค่ะปัญหาต่างๆมันคือเป็นบททดสอบของชีวิตในแต่ละช่วงวัยชีวิตเรา และปัญหาทุกอย่างมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้น สรุปคือคนที่มีปัญหาคนที่กำลังท้อแท้เนี่ยเราก็ต้องการคนที่จะมาดูแล แล้วก็มาให้กำลังใจเราเหมือนกัน แต่ว่าถ้าวันนั้นเนี่ย คนที่จะมาให้กำลังใจหรือจะมาดูแลเราเราไม่มีใช่ไหมคะ เราก็ต้องหันมาดูแลตัวเองแล้วก็รักตัวเองมากๆ เห็นคุณค่าในตัวเองไม่มีใครที่จะรักเราได้มากไปกว่าตัวเราค่ะ